สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องกำลังอยู่กับช่องอีสานแช่หวยเด็ดครับผมพี่น้อง มื้อนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขฮานอยเจ้ฟองเบียร์ครับผมพี่น้อง เมื่อวานนี้แนวทางของเจ้ฟองเบียร์โอ้โหเข่าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสองกับหก สองมาหกมาครับฟันหก หกมาครับพี่น้องแล้วก็เจาะสองตัว หกเจ็ดของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเข่าครับผมเอายินดีกับพี่น้องท่านใดที่ติดตามแนวทางของเพิ่นครับ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งตัวเลขครับผมกะ ขอกำลังใจจากพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมได้หาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปครับผม จังใดก็ตามแต่ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม เฮามาเริ่มต้นเบิ่งแนวทาง ตัวเลขฮานอยปกติครับผมเจ้ฟองเบียร์ งวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสามเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เจ้ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดสี่กับแปดเด้อพี่น้องเด้อฟันแปดครับผมเจาะสองโตสี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด แปด หก ฟันขาดแปด ห้ากับแปด ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อแอดเจฟองเบียร์รวยรวยฟาดฟาดเพิ่นว่าพี่น้องผมอ้าวจวดจาดฟาดบึ้มกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาเบิ่งแนวทางตัวเลขปิดท้ายกันในค่ำคืนนี้ครับเป็นฮานอย วี ไอ พี ครับผมพี่น้องของแอดเจฟองเบียร์ มื้อนี้เพิ่นให้วิ่งรูดศูนย์กับสี่เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดศูนย์กับสี่ฟันสี่ครับผมเจาะสองโตศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ฟันขาดศูนย์ แปดกับสี่ แปดเด้อพี่น้องผมเอาเลขงามอยู่ครับพี่น้องสี่ แปดงวดนี้เอาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับแอดเจฟองเบียร์รวยรวยฟาดฟาดเพิ่นว่าพี่น้องผมอ้าวพี่หน้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแอดเจฟองเบียร์ครับผมที่ให้มาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ